Tech Take Tech Podcast ที่จะพาคุณไปรู้จัก Culture Style ขององค์กรสาย Tech เผยเรื่องจริงที่คนในอยากบอกคนนอกอยากรู้ โดย True Digital Park ศูนย์กลาง Tech และสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Tech Take Tech Podcast by True Digital Park รายการพูดคุยว่าด้วยเรื่องงานสาย Tech วันนี้แอมชนิการราชวานิชเป็น Community Manager ของ True Digital Park รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ คือคุณธนธรรม โพธิติยุคหรือคุณณจากบริษัท Sunday สวัสดีค่ะคุณณ
สวัสดีครับคุณแอม
สวัสดีค่ะ แอมรบกวนคุณณนิดนึง ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าทำตำแหน่งอะไร แล้วก็ทำงานที่ Sunday มาแล้วกี่ปีคะ
เอ่อผมชื่อนานะครับ เป็น Head of Marketing ของ Sunday แล้วก็เป็นหนึ่งใน Senior Management ของ Sunday ด้วย ตอนนี้ผมทำงานที่ Sunday มาแล้วประมาณเกือบ สาม ปีแล้วครับ แล้วก็อายุใกล้เคียงกับอายุบริษัทแหละ สามปี
อืมโอเค แล้วเอ่อแนะนำเบื้องต้นหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้ว Sunday อะค่ะเป็นธุรกิจทำเกี่ยวกับอะไรคะ
อืม Sunday นะครับคือเราตั้งมาแล้วสามปี เราเป็นกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีและการประกันภัยเนอะที่มีภารกิจที่จะ reset วงการประกันภัยเนี่ยโดยการกดปุ่ม Control Alt Delete เนี่ยเพื่อเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการประกันภัยทั้งหมด ที่เคยมีมาในอดีต แล้วก็มีการใช้ เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อมาใช้ในการทำประกันภัย คือเราอย่างนี้ครับ คือเรามีความเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยงไม่เหมือนกัน ทำไมเราจะต้องซื้อแพ็กเกจหรือซื้อการประกันภัยเนี่ยด้วยราคาที่เท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการเอาเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อมาใช้ในการคำนวณราคาหรือการทำเคลม ให้ประสบการณ์ของ users เนี่ยมันดีขึ้น อย่างเช่น เรามีการใช้ตัว เอ ไอ หรือ Machine Learning เนี่ยเพื่อมาทำ Dynamic Pricing คือคนลูกค้าของ Sunday แต่ละคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าองค์กร หรือว่าลูกค้ารายเดี่ยวนะฮะ เราก็จะมีการทำ Dynamic Pricing ให้เขา ซึ่งความเสี่ยงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนอะแล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาใช้ในการคำนวณเบี้ยเพื่อเสนอให้เขาอะไรเช่นนั้น อันนี้อันนี้คือเป็นจุดตั้งต้นของไอเดียในการ solve pain point ในใน market ปัจจุบัน ก็เลยมีการทำตัวนี้ออกมา แล้วก็แตกสาขาออกมามีทั้งประกันรถยนต์
อืม
ประกันสุขภาพกลุ่ม ประกันกลุ่ม ประกันเดินทาง หรือแม้กระทั่งประกันรับประกันหน้าจอแตก ประกัน gadget ต่างๆ หรืออาจจะเป็นประกันอะไร ในอนาคตอาจจะมีประกันยางรถยนต์อะไรอย่างนี้ด้วยในอนาคต
ก็เรียกได้ว่าอะไรที่สามารถแบบเป็นของรักของหวงก็สามารถทำมาเป็น product เพื่อขายประกันได้เลยถูกไหม
ใช่ครับ คือเราเรามี คือเนื่องจากเราเป็นกลุ่มเทคโนโลยีด้วยเนาะเรามีบริษัทจริงๆอยู่ภายใต้กลุ่มนี้อยู่ประมาณ สามสี่ บริษัท บริษัทที่หนึ่งเนี่ยเป็นบริษัทชื่อ Sunday Inc ซึ่งเป็นนายหน้าประกันดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ คือเรามีทั้ง เราเป็น group company เนอะแล้วก็มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันด้วย แล้วก็มีการรับประกันภัย แล้วก็มีบริษัทนายหน้าไปขายอ่ะอันนี้อันที่หนึ่งคือเราเราเริ่มจากตรงนี้เลยคือเราทำครบวงจรไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโบรกเกอร์อย่างเดียวซึ่งไปเอาประกันของคนอื่นมาขายอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามีอีกบริษัทหนึ่งชื่อ Sunday Technology ซึ่ง Sunday Technology เนี่ยก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการผลิตประกันแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อให้ใช้เพื่อให้อ่าบริการลูกค้าของเราเนี่ยแหละ ก็จะมีกลุ่ม Data Scientist มีกลุ่ม Software Engineer กลุ่ม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design อะไรอยู่ในนั้น แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือเป็นบริษัทชื่อ Sunday Care ชื่อ Sunday Care เนี่ยก็คือเป็นผู้ให้บริการสุขภาพดิจิทัลนะแล้วก็มีการประกันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เหมือนเป็นบริการที่เติมเต็มให้กับ กลุ่ม company ของเรา เรามีการขายประกันออกแบบประกันและมีการขายมีเทคโนโลยีมาเสริม แล้วก็มีบริการ support อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะเอ่อเราก็ได้รู้เบื้องต้นไปแล้วเนอะว่า Sunday ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ทีเนี้ยค่ะคุณณรายการ
ครับ
Tech Take Tech ของเราเนี่ยจะเน้นไปถึงเรื่อง culture ขององค์กร แอมก็เลยอยากจะรู้ว่าอะไรคือจุดแข็งของ Sunday ในแง่วัฒนธรรมองค์กรนะคะ
วัฒนธรรมองค์กรของ Sunday นะครับ
ค่ะ
จริงๆ ถ้าให้ผม grouping เนี่ยมันจะออกได้เป็นประมาณ สาม กลุ่มใหญ่ๆนะจริงๆ เรามีคำเรียกคำหนึ่งด้วยเป็นคำเดียวของของบริษัทให้ทุกคนจำไว้ว่าเฮ้ยจริงๆ วัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นแบบนี้ เราใช้คำว่า no shit mindset คือการที่ทำงานทุกอย่างเนี่ยจะทำออกมาดีหรือไม่ดี หรือการทำงานร่วมกันจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยทุกคนต้องมี mindset ที่ดี เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่ค่อยยอมรับคนที่มีความที่เป็น shit mindset ก็โทษทีอันนี้เป็นแบบ motto แต่ทีนี้ถ้าพูดออกมาเป็นสามคลัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีคลัสเตอร์ที่หนึ่งคือเรื่องของอิสรภาพและความรับผิดชอบนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นอันนี้คือวัฒนธรรมองค์กรคือเราเป็นคนที่เต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับในการทำงาน ทุกคนสามารถลองผิดลองถูกได้ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเหลว แต่ว่าถ้าคุณล้มแล้วคุณต้องลุกให้เร็ว แล้วก็กลับมาเรียนรู้เพื่อทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะให้อิสรภาพในการทำงานอย่างเต็มที่ ข้อที่สองคือตัว be inspire and inspire other นะก็คืออย่างเช่น team management ทุกคนเชื่อว่าการจะทำอะไรออกมาให้ดีๆ หรืออยากให้มีรุ่นน้องมองเราว่าเราทำงานดีเนี่ยเราต้องทำงานเป็นแบบอย่างให้เขาก่อน ซึ่งสมมติสมมติเราบอกว่าทุกคนเนี่ยควรจะทำงานแบบมีวินัย แต่ว่าหัวหน้าเองอาจจะยังไม่มีวินัยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยมันจะเป็น role model ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการ inspire คนอื่นเนี่ยเราต้องทำตัวให้เป็น role model ก่อน แล้วก็ช่วยเหลือช่วยเหลือแบ่งแบ่งปันประสบการณ์กันเนอะอันนี้คือหมวดที่สอง
อืม
อ่าหมวดที่สามคือผมเชื่อว่าคนที่อยู่ที่นี่ทุกคนนะ make a difference อ่ะอันนี้คือหมวดที่สามคือไม่ใช่มาเพื่อทำงานแล้วกลับบ้านไปอะไรแค่นั้น คือเขา ค่อนข้างมี passion กับสิ่งที่เขาทำเขาทำ สิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อ เพื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างจริงๆ แล้วมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบใหม่ การเสนอความคิด การไม่หยุดคิดถามว่าทำไมและเราจะทำอะไรให้ดีขึ้นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งใน culture ของเรานะครับ ประมาณสามหมวดใหญ่ๆนี้แหละ อิสรภาพความรับผิดชอบ การสร้างแรงบันดาลใจ
อืม
be inspire และ inspire other หรือว่า make a difference แต่ว่าจริงๆ เรา sum ทุกอย่างมาด้วยคำว่า no shit mindset คำเดียว
เฮ้ยแต่ชอบนะตัว
ครับ
motto อะค่ะที่บอกว่า no shit mindset แต่ว่ามันก็จริงๆแหละมันตรงตัวแล้วก็แบบเออใช่อย่างเงี้ย
คือคือจริงๆ เราไม่ได้เซตวัฒนธรรมองค์กรขึ้นมาลอยๆนะครับ เพราะว่าตัวสวัสดิการหรือว่าตัวผลประโยชน์พนักงานเนี่ยมันจะล้อตามกับตัววัฒนธรรมองค์กรอย่างเช่น
อืม
ข้อที่หนึ่ง freedom and responsibility เนี่ยอิสรภาพและความรับผิดชอบของเราเนี่ยจริงๆ บริษัทเรามีสวัสดิการที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยนะ คือหนึ่งเรื่อง unlimited leave เราไม่เราไม่มีวันลาพนักงานนะครับที่นี่คือเราเชื่อว่าทุกคนมีความเป็นผู้ใหญ่พอ
อืม
แล้วก็รับผิดชอบงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้เสร็จและดี ตามที่ ทุกคนคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง leave เนี่ยมันจะเป็น unlimited unlimited leave มันก็มากับ flexi hour เพราะว่าเขาจะไปทำงานที่อื่น หรือว่าอาจจะไปทำงานที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ไม่ได้เซตขึ้นมาลอยๆ เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่และมีความเต็มที่กับมัน และทุกคนก็เป็นแบบนั้นจริงๆเนาะ อันที่สองคือเนื่องจากเราเป็นบริษัทประกันด้วยแล้วอะสิทธิพิเศษที่เราให้กับพนักงานเนี่ย ค่อนข้างอยู่ใน top grade พอสมควร เรา treat พนักงานเหมือนลูกค้าเราเหมือนกันว่าสมมุติเราไปขายประกันสุขภาพกลุ่มไว้เนาะแล้วก็มีแอปพลิเคชันหรือบริการต่างๆ ที่ลูกค้าใช้เนี่ยเราก็ให้พนักงานเราใช้จริงด้วย โดยไม่ไม่ไม่ปิดกั้นเนอะอย่างเช่นฟีเจอร์หลักๆ ที่เราให้ลูกค้าใช้ เราก็ให้พนักงานใช้ด้วย สมมติประกันสุขภาพกลุ่มปกติจะให้ความคุ้มครองกับ พนักงานแต่ละ tier ผู้จัดการได้ tier หนึ่ง director ได้ tier หนึ่งอันนี้เราก็ใช้หลักการเดียวกัน แต่ว่าความแตกต่างกับที่อื่นคือ
อืม
สมมุติคุณอยู่ใน tier manager เรามี budget ให้คุณเท่านี้ แล้วคุณเอา budget เท่านี้ไป customize ความคุ้มครองคุณเองได้ เช่นคุณอยากได้ค่าทำฟันเท่านี้ อยากได้ค่าผู้ป่วยนอกเท่านี้ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เป็นผู้ป่วยในบ่อย ผมก็ไปขอค่าผู้ป่วยนอกใหม่
อืม
เออเพิ่มขึ้นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดให้พนักงานใช้แบบเต็มรูปแบบจริง ๆ หรือถ้าอยากจะปรึกษาแพทย์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของเราเราก็จะ provide แบบเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มาล้อตามกับตัว สามสี่ ตัวที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ด้วย
ดีจังเลยอ่ะเอาเอาสารภาพตามตรงคือแอมก็ทำประกันแบบ traditional อยู่เนอะแต่พอเวลาฟัง Sunday หมายถึงว่าตัวฟีเจอร์ต่างๆหรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าไปลองเล่นแล้วก็อยากจะเป็นลูกค้าด้วยเหมือนกันเอาจริงๆ
เชิญ True Digital Park ได้เลยครับ
<laughs> โอเคได้ค่ะเดี๋ยวขอกลับมาในเรื่อง culture เราก่อนเนอะตอนนี้อายุเฉลี่ยของที่ Sunday ประมาณเท่าไหร่กันนะคะ
เอ่อประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ปีครับ
สามสิบถึงสามสิบเอ็ดปีก็ถือว่าไม่เด็กกันมากเนอะ
ไม่ไม่เด็กครับผมว่าจริงๆ ถ้าใช้มองมันอย่างนี้มันจะมีฝั่ง business นะแล้วก็มีฝั่งเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งฝั่ง business เนี่ยก็จะอายุเยอะกว่าโดยโดยส่วนใหญ่ประมาณ สามสิบสาม อะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีแบบมีผมมี
อืม
product owner คนอื่นๆ หรือมีฝั่ง sales ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ ส่วนฝั่งเทคโนโลยีเนี่ยก็จะอายุเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีโดยประมาณ แต่ว่าถ้าถ้าเอามารวมกันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบถึงสามสิบเอ็ด
เอ่อแอบถามนิดนึงตอนนี้มีพนักงานทั้งหมดกี่คนแล้วอะคะ
ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนนะครับ
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วในเรื่องของ seniority อย่างเงี้ยค่ะที่ Sunday มีปัญหาหรือว่ามีความเข้มข้นหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างจากบริษัททั่วไปบ้างอะคะ
เอ่อต้องบอกก่อนว่าวิธีการทำงานของเราเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับ tech ที่อื่นนะแต่ผมขออนุญาตอธิบายใน detail ที่เรียกว่า Agile Organization คือคุณแอมคงได้ยินคำว่า squad มาแล้วแหละอ่ะนึกนึกภาพอย่างนี้แล้วกัน คือแต่ละ department เนี่ยเราเรียกว่า chapter อย่างเช่น marketing chapter data scientist chapter customer service chapter อันนี้คือเป็น chapter ที่เป็น expertise ของของมัน แต่ว่าเราจะมีอีก
อืม
vertical หนึ่งนึกเป็นแกน Y แล้วกัน เรียกว่า squad squad เนี่ยเราจะแบ่งเป็นตาม product ที่เราอยู่ในบริษัท อย่างเช่น squad motor ก็คือเป็นประกันรถยนต์ squad health ก็คือประกันสุขภาพ
อืม
squad super app squad travel insurance อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี vertical นี้ ทีนี้คนแต่ละ chapter เนี่ยก็จะต้องเอาคนแต่ใน chapter นั้นนะไป slot in เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่ง squad เนี่ยก็จะมีการทำงานแบบ cross function แบบนี้อยู่ ก็คือจะมี product owner ซึ่งเป็น squad lead แล้วก็จะมี chapter lead ซึ่งเป็นเอ่อเป็น horizontal lead อยู่ แล้วก็จะ slot in คนเข้าไป เพราะฉะนั้นในหนึ่ง squad เนี่ยก็จะมีคนทุกฟังก์ชันอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานมันจะค่อนข้าง
อืมอืม
cross team แบบจริง ๆ และและบางครั้งอย่าง manager บางคนที่อยู่ใน chapter นี้อาจจะไปเป็น member ของ squad อื่น ซึ่งเขาก็ contribute ในส่วนของ expertise ของของความรู้ของเขาเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันความ seniority อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการ blend กันมากกว่าผมว่า
อืม
อืมถ้าจะให้พูดว่าไม่มีเลยเนี่ย ผมว่าก็อาจจะไม่ใช่เพราะเรายังเป็นคนเอเชียอยู่นะเราผมขอเรียกมันว่ามารยาทในการทำงานด้วยกันดีกว่า
แอมรู้สึกว่าแอมเคยสัมภาษณ์บริษัทหนึ่งที่จะเป็น squad อันนี้เหมือนกันซึ่งตามที่แอมเข้าใจก็คือเมื่อกี้ที่คุณนาอธิบายเนอะแอมขอทวนนิดนึงก็คือ let's say ว่าแอมเป็น Product Owner ของ squad นี้แต่แอมอาจจะไปเป็นเหมือนกับ team member ที่ไม่ใช่หัวหน้าของ squad อื่นๆก็ได้ถูกไหมคะและแอมก็อยู่ในประมาณ สามถึงสี่ squad ก็ได้
อ๋อ Product Owner จะเป็นเหมือนหัวหน้า squad ละกัน คิดอย่างนี้เป็นเป็นแนวตั้ง
อ่า
ทีนี้ chapter ก็คือจะมีพวก Marketing มี Sales มี Customer Service เขาก็จะเป็นแนวนอน
อ๋อ
เขาก็จะเอาคนจากแนวนอนเนี่ยไปเสียบอยู่ใน squad ต่างๆ ซึ่งเป็นแนวตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมในแนวของ Motor Squad ซึ่งมี Product Owner เนี่ยเขาจะเป็น Squad Lead เขาก็จะเป็น Leader ของ Product ตัวนี้เป็นเป็น Product Owner ของเขาแล้วก็จะมีทีมอยู่ในนั้น แบบนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ Product Owner เนี่ยเขาจะอยู่แบบหนึ่ง Squad แหละ แต่ว่า Chapter เนี่ยก็อาจจะมีการ rotate กันว่า Marketing คนนี้ไปอยู่ Motor Marketing คนนี้ไปอยู่ Travel Sale คนนี้ไปอยู่อ่า Health Sale คนนี้อาจจะอยู่ Travel ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคทีเนี้ยค่ะพอการทำงานแบบเป็น squad อย่างเงี้ยค่ะมันจะเรียกได้ว่าเป็นแบบ flat หรือว่าเป็น top down หรือ bottom up อะคะ
เอ่อ
หรือถ้าเป็นภาพรวมทั้งองค์กรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเรียกผมไม่ขอเรียกมันว่า top down แล้วกันมันเป็นแบบ cross organization make decision กันใน squad นะครับ อย่างเช่น squad motor อย่างเงี้ย ซี อี โอ ก็คงไม่มา make decision ใน squad นี้หรอก แต่ว่า product owner เนี่ยก็เหมือนแม่ทัพของคนเนี้ยแม่ทัพของทีมเนี้ยก็จะมาประชุมกันว่า เอ๊ะ ถ้ามีปัญหาอย่างนี้ทำยังไงอ่า marketing มีอ่า contribute อ่า advice ยังไงบ้าง sales จะทำยังไงบ้าง ฝั่งเคลมจะทำยังไงบ้าง customer service ทำยังไงบ้าง แล้วก็ summarize กันใน squad make decision กันใน squad เพราะฉะนั้นเวลา make decision กันในองค์กรเนี่ยมันจะมันจะค่อนข้าง autonomy แบบนี้
อ
ใน squad นั้นๆเลยไม่จำเป็นว่าโอเค
ืม
เดี๋ยวต้องให้ พี โอ เป็นคนคิดนะ เดี๋ยวต้องไปคุยกับ ซี โอ โอ แล้วค่อยมาคุยกับ ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ครับ
อืมโอเคแล้วอย่างนี้การ feedback งานกันนะคะก็คือในแต่ละ squad ก็คือจะเป็นการ feedback งานตอนหนึ่ง squad กันเองถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่ จะอยู่ใน squad นั้น
อืม แล้วถ้าเป็นภาพรวมทั้งองค์กรเวลาการ feedback พนักงานเนี่ยคะทำกันยังไงอะคะ
อืมอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแตะไปทาง เอช อาร์ นิดนึงแล้วกันอ่าปกติเราทำการประเมินอยู่สองครั้งเนอะมีกลางปีกับปลายปี
ได้
เพราะว่าเราเชื่อว่าคนที่ทำงานดีเนี่ยไม่ควรจะเห็นปลายปีทีเดียว แล้วการประเมินแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีการทำ
อืม
สามร้อยหกสิบ อ่ะก็คือมีการประเมินระหว่างเพื่อนร่วมทีมมองเรา คนที่เป็นหัวหน้าเราให้ feedback เรา แล้วก็คนที่เป็นลูกทีมเราให้ feedback เรา ทีนี้ มันก็จะมีแบบ Committee Day วันหนึ่ง ซึ่งเอา feedback ของคนทั้ง ร้อยสามสิบกว่าคนเนี่ยมานั่งดูกับทาง Senior Management ทั้งหมด แล้วก็ feedback กันทีละคน แล้วก็ดูกันว่าให้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้าง
อืม
detail แล้วก็ ใช้เวลาพอสมควรสองวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า
แต่ก็จะทำให้เหมือนกับทีม management ได้รู้จักพนักงานทุกคนแล้วก็ดู progress ของพนักงานแต่ละคนด้วยเนอะ
ใช่ครับใช่เราผมเชื่อว่าการประเมินพนักงานแต่ละคนเนี่ยมันควรจะมีความแฟร์
อืม
และความแฟร์เนี่ยไม่ใช่เกิดจากคนแค่สองสามคนนั่งคุยกันแล้วแบบจิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเอาพวก สามร้อยหกสิบ มาใช้มี committee ที่เป็นที่เป็น set up ขึ้นมาจาก Senior Management แล้วก็มีการดีเบตกันในห้องทีละคนอย่างเงี้ยค่อนข้างซีเรียสเรื่องความแฟร์
ทีนี้มาถึงคำถามที่บอกว่าแล้ว communication tools ที่ใช้กันภายในองค์กรหรือว่าวิธีการ communicate กันภายในองค์กรเนี้ยค่ะใช้วิธีไหนเป็นหลักอะคะ
เรามี tools ที่บริษัท Tech ส่วนใหญ่ก็ใช้เนอะอ่าอย่างเช่นอ่าตัว
อืม
internal chat แล้วก็มี Slack นะอย่างที่อาจจะมีหลายๆท่านเคยพูดไปอ่า
ค่ะ
Slack บางทีก็ใช้ ไลน์ ถ้าเกิดเป็นแบบเดี๋ยวนี้เขาก็ถนัดกันใช่ไหมสมมติมีทีมที่ต้องส่งไปงานไปนอกนอกบริษัทอย่างเงี้ยเขาก็อาจใช้ ไลน์ แล้วก็กลับมาใช้ Slack เรามี Share Drive อ่าที่ใช้แชร์ไฟล์กัน แล้วส่วนใหญ่การ รีวิวงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำบน Jira Board กับพวก Confluence Board ก็คือมีการแบ่งการ์ดแบ่ง
อืม
point เตรียม Sprint Planning ปิดการ์ด Retrospective อะไรก็ตามนั้นครับ ก็จะมี tool ที่ใช้อยู่เยอะอยู่เหมือนกันประมาณนี้
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ที่ใช้บ่อยๆเนอะ
อืม ก็ก็คล้ายๆกับบริษัท tech ทั่วไปเนาะ ทีนี้แอบว่าตอนเนี้ยเป็นคำถามที่เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าเวลาเข้าออกงานนี่คือเป็นยังไงอะคะแบบว่าต้องมี fix hour ไหมหรือว่าเป็นเหมือนกับเออยังไงก็ได้เป็น flexible ไป
คืออย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นชั่วโมงนะคือเราเป็น unlimited leave เพราะฉะนั้นเรื่องเข้างานหรือตอกบัตรเนี่ยมันจะไม่มีอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันมันจะมันจะขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบและการทำงานของเขาด้วย
อืม
คือเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้ใหญ่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาสามารถทำงานให้เสร็จได้ แล้วก็ deliver งานมาใน quality ที่ดีเนี่ย คุณจะเข้างานแบบไหนก็แล้วแต่คุณ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณอันอันนี้เป็นทีมทีมหนึ่งเนาะแต่ก็ยังมีทีม operation อยู่ที่เขาต้องทำเป็น routine อะไรเงี้ยอันนั้นก็จะยังมี routine อยู่ที่แบบต้องมาเข้ากะตอนนี้ต้องรับสายตอนนี้อะไรเงี้ยอันนั้นยังมีอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น unlimited leave flexi hour ครับ
คำถามนี้สำคัญค่ะคือพี่นาคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ยังทำให้พนักงานณปัจจุบันเนี้ยค่ะยังอยู่กับ
ครับ
Sunday
อืมจริงๆผมเคยถามคำถามนี้กับตัวเองมาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน ผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ คือทำงานทุกที่ผมเชื่อว่ามีความเหนื่อยความเครียดเหมือนกันหมดแหละ แล้วก็มี pace ของมันที่แบบบางอาจบางคนอาจจะรับได้บางคนอาจจะรับไม่ได้ ผมลองลองนั่งคุยกับตัวเองว่า เอ๊ะทำไมคุณแอมรู้เปล่าว่าบริษัทเราเนี่ยอายุงานที่อยู่กับบริษัทเนี่ยหนึ่งปีบวกบวกขึ้นไปนะบริษัทที่อยู่พนักงานที่อยู่กับเราเนี่ยผมถือว่าเป็นค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้างอยู่กันนานเหมือนกันนะสำหรับถ้าจะเรียกว่าบริษัทที่มีอายุสามปีกับอายุเฉลี่ยประมาณนี้หนึ่งปีบวกนี่ผมว่าค่อนข้างค่อนข้างยาวอยู่ ก็เลยมีคำตอบมา สองสาม อันนะอันที่หนึ่งเนี่ยคนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะมี passion ค่อนข้างสูงมาก ในการทำผลิตภัณฑ์บางอย่างให้มันออกมาดีอะแล้วมันมีคนใช้แล้วเขารู้สึกภูมิใจกับกับสิ่งที่เขาทำอะถ้า
อืม
โอเค เนื่องจากเราเป็นสตาร์ทอัพแล้วก็ตอนนี้กำลังจะกลายเป็น maturity stage เนี่ย บางทีการไปทำงานอยู่ในส่วนส่วนหนึ่งขององค์กรที่ใหญ่มากๆเขาอาจจะได้ทำแค่ปุ่มอันนี้หนึ่งอัน หรือ menu bar อันนี้สองสามอันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำงานที่เนี่ยเขาจะได้ดูทั้ง loop และเราก็ให้เขาทำจริงๆ แล้วลูกค้าก็ไปใช้จริง ๆ หมายถึงแบบเราก็ต้องดูก่อนนะว่าแบบ
อืม
quality มันผ่านเกณฑ์ที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอมันเป็นอย่างเงี้ยคนมันจะรู้สึกความมี ownership เนอะแบบเราปั้นอันเนี้ยมาตั้งแต่ศูนย์อะจนมีคนใช้จนเริ่มออกข่าว
อืม
จนเริ่มมีลูกค้ารายใหญ่ๆมาใช้ผมว่าเฮ้ยอันนี้มันก็น่าจะภูมิใจนะไม่ว่าคุณจะทำงานหนักมาแต่ว่ามันมีคนใช้จริงๆนะเราเราขยายตลาดได้จริงๆอะไรเงี้ยเขาก็เห็นจริงๆว่าเอองานที่เขาทำมาแบบ ปีสองปีที่แล้วเนี่ยมันมันขายออกนะหลักหลายล้านด้วยอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยสำคัญ
อืม อืม
passion กับ sense of ownership เนี่ยครับ
จริงๆ ตอนแอมคุยกับบริษัทสตาร์ทอัพหลายบริษัทสองข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะ ownership ของ Product ของบริษัทที่เราทำอยู่ เพราะว่า แอมว่าคนรุ่นใหม่อ่ะเขาอยากจะภูมิใจกับอะไรสักอย่างแหละ และถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถให้เขาได้ได้ทำตั้งแต่ต้นจนถึงลูกค้าเห็นอ่ะ เวลาแบบคนกดใช้มันก็จะมีความภูมิใจเนอะอืม
อืมใช่ครับ
อืมโอเค ได้ค่ะ ถ้างั้นขอสามคำให้กับ culture ของ Sunday ค่ะ
สามคำ อันที่หนึ่งผมให้เรื่อง passion แล้วกันคือผมเชื่อว่าคนที่เนี่ยมี passion ในการทำหน้าที่ของเขา อย่างเต็มที่เนอะ passion นี่หมายถึงแบบความเต็มที่ในการลงความคิดและลงแรงและลงเวลา อันที่สองคืออย่างที่ผมบอกไปผมว่าที่เนี่ย no shit mindset นะคือจะแปลให้มันออกมาเป็นไทยอาจจะลำบากคือ no shit mindset คือเราเราทำงานแบบนี้คือเราเต็มที่กับมันอะเราอยากทำให้มันดีทุกคนอยากทำให้มันดีไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไมคุณทำผิดทำไม ทีมนู้นเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเนาะอันที่สามผมว่าความแฟร์สิ่งที่เราให้กลับไปคือถ้าคุณแฟร์กับบริษัทบริษัทแฟร์กับคุณแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการหรือผลตอบแทนเพราะฉะนั้นเรามาเจอกันตรงกลางเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็จะอยู่ได้ผมว่าเชื่อทุกว่า ทุกบริษัทน่าจะน่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเนาะ ครับ
อืม พอคนฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าเขาอยากจะร่วมงานกับ Sunday เนี่ย แอมอยากให้พี่นาช่วยชี้ช่องทางหน่อยค่ะว่าสามารถไปดูได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
เอ่อได้ครับ ตอนนี้มี career page ขึ้นมาเนอะทำ careers มี s ด้วยเนอะ dot easy sunday dot com อ่าก็จะมี job post ไว้ตรงเว็บไซต์
อืม
career s ก็สามารถเข้าไปดู job ได้ หรือว่าถ้าใครจะสะดวกทักมาทาง Facebook Sunday Thailand ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งเรื่องไปให้ทางทีม เอช อาร์ ตอบได้ ก็ตอนนี้ก็รับอยู่หลายอัตราเหมือนกันเนอะแล้วมีรับต่างชาติด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขยายตลาดไปอินโดนีเซียแล้ว
โอ้เรียกว่ากำลังเติบโตกันเลยทีเดียวเนาะ
ครับ
ได้ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้แอมขอขอบคุณพี่นามากนะคะ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
โน้ตได้ครับ ขอบคุณมากครับที่สละเวลา
และแอมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังรายการ Tech Take Tech Podcast by True Digital Park นะคะ ติดตามตอนใหม่ๆได้ทาง Facebook Page YouTube Spotify Apple Podcast True ID และ LinkedIn ของ True Digital Park ค่ะ สำหรับวันนี้แอมและพี่ณลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ